สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับผมนะครับธีระพลคนบ้านนอกนะครับ มื้อนี้ยามเช้านะครับ ประมาณเจ็ดโมงนะครับตื่นสวยจักหน่อยครับ กสิพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามเช้านะครับเพิ่นหว่านข้าวนะครับ ข้าวกำลังออกได้ประมาณ เกือบยี่สิบเซนนะครับเซนติเมตรนะครับ สิพามาเลาะทาง เบิ่งต้นข้าวเพิ่นนะครับ โอ้ ผักไทรหลายแฮงครับ ขึ้นเองนะครับพี่น้องครับผักไทร หลายขนาดเลยครับ เป็นดอกแล้วก็มีนะครับ ผ่านมาทางนี้ก็ผักขะแยะนะครับปลูกไว้นะครับ กะหล่ำสีม่วงนี่ ก็เฝ้าเบิ่งอยู่ครับว่ามันสิห่อตอนไหนนะครับ แต่ขนาดใบมันจะแข็งนะครับผมกินผมลองกินดิบเบิ่งหน่อยนะครับ มันครับมันมันมันนะครับนี่ครับ หลายต้นอยู่นะครับ ผมก็มาปลูกแอบๆไว้นะครับไกลๆครับกับกอตะกอตะไคร่นะครับ ทางนี้นะครับต้นยางบุนี่ครับพี่น้องผมจำชื่อบ่ได้นะครับ แต่ปลูกไว้มือเดียวก็ติดแล้วนะครับ อันนี้เพิ่นเอาไปกินกับป่นนะครับ ป่นปลานะครับกับแจ่วก็ได้นะครับ ไผฮู้ เม่นบอกแหน่เด้อครับพี่น้องต้นนี้ มันสิกรอบๆนะครับ ด้านนี้สิเป็นต้นสามปีนะครับ แม่นนะครับ ต้นสามปีนะครับ เม็ดมันหล่นมาทางนี้นะครับ นี่บานชื่นนะครับต้นบานชื่น ต้นต้อหอมเมล็ดนะครับหล่นจากต้นนี้นะครับ ใต้ต้นเพิ่นก็สิมีนะครับต้นน้อยๆนะครับ ต้นสามปีนะครับหรือว่า บ้านบุรูโรยนั่นนะครับ ที่เขาเอิ้นกันนะครับพี่น้อง ผักไทรฝั่งนี้นะครับมะระขี้นกกระเดิมงามเลยนะพี่น้อง พอดีกินกับป่นได้นะครับสำ สำหรับคนที่มักขมๆนะครับ นี่นะครับ ต้นทานตะวันนะครับ ที่หว่านไว้ ในกรณีก็ต้องแยกนะครับแยกไปปลูก ไปเบิ่งเลยครับว่าต้นต้อแม่พันธุ์มาจากไหนนะครับต้นไม้ต้นนี้นะครับต้นทานตะวันนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ ได้มาจากต้นนี้แหละครับ บ้านปานดวงอาทิตย์เลยแหละครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเลยนะครับพี่น้องครับ ธีระพลคนบ้านนอกนะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ